สวัสดีจังหวัดลพบุรีค่ะ สัปดาห์นี้พี่ลูกชิ้นกับพี่เอ็มเดินทางมาทำธุระที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีสองวัน เดี๋ยวแวะไปหาน้องปายกับพี่แอมที่อำเภออันนี้จะเป็นทีมที่เรามาทำงานด้วยสองวันวันจันทร์กับวันอังคาร เก็บไข่ไก่อารมณ์วีนมาฝากน้องปายกับพี่แอมด้วย พวกเราเดินทางกันมาตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์เลยจะได้มีเวลาเตรียมตัว ส่วนนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทที่เราจะมาพักสองวันนะคะ ชื่อสายรุ้งรีสอร์ทเป็นที่พักที่สร้างใหม่ด้วยนะคะสไตล์มินิมอลน่ารักเลย ข้างในก็สะอาดเรียบร้อย น้องปายกลัวว่าพวกเราจะหิวนะคะ ก็เลยพามากินเครปไส้ทะลัก อันนี้จะเป็นร้านดังในหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่าร้านเครปคือใหญ่มาก และที่สำคัญคนจอดซื้อตลอดแบบนี้อร่อยแน่นอน ชื่อร้านเครปคุณโชนะคะ ตอนนี้แม่ค้ากำลังทำไส้สลัดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าไส้แน่นไส้จุกมาก อันนี้จะเป็นของพี่เอ็มสั่งไส้ช็อกโกแลตฝอยทองอัลมอนด์หอมน่ากินเลย แต่ว่าพี่ลูกชิ้นจะไม่ค่อยชอบกินไส้หวานนะคะ จะชอบกินเป็นไส้คาวมากกว่า อันนี้ของพี่ลูกชิ้นนะคะ สั่งเป็นพิซซ่าปูอัดข้าวโพดชีสไส้แน่นไส้ทะลักมากแบบนี้จะกินหมดไหมเนี่ย ที่ร้านเขาจะมีช้อนให้เราตักกินไส้เครปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ากัดรวมกันกับแป้งเนี่ยไม่ไหวนะคะ มันใหญ่มาก บรรยากาศร้านน่ารักเครปอร่อยแม่ค้าใจดี ถ้ามาที่โคกเจริญจะแวะมากินร้านเครปคุณโชอีกแน่นอน ไม่แน่ใจว่าร้านเครปคุณโชเนี่ยเขาอยู่เขตจังหวัดลพบุรีหรือว่าเพชรบูรณ์นะคะ เพราะว่าอาณาเขตติดต่อกัน ส่วนอาหารเย็นเราจะกินใกล้ๆที่พักนะคะ มาเจอร้านนี้พอดีเป็นร้านอาหารป่าแล้วก็มีลาบก้อยส้มตำด้วย ชื่อร้านครูหนุ่มสกลเราสั่งอาหารมาทั้งหมดสี่อย่าง อันนี้จะเป็นต้มแซ่บไส้เนื้อ ส้มตำปูปลาร้าสีสันจัดจ้านน่ากินมากพี่เอ็มอดใจไม่ไหวตักชิมก่อนเลย พี่ลูกชิ้นก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันส้มตำแซ่บอร่อยมาก เมนูนี้ก็คือแกงป่าหมูนะคะทำมาได้ถึงเครื่องพริกแกงถึงเครื่องสมุนไพรอันนี้อร่อย ต้มแซ่บไส้เนื้อเราให้เขาใส่ดีวัวมาด้วยหน่อยหนึ่งนะคะ จะได้ออกขมนิดๆ ส่วนจานนี้คือไส้ตันทอดกระเทียมกรอบอร่อยดีเอาไปจิ้มกับซอสพริกนี่ก็คือเข้ากัน เวลามาจังหวัดลพบุรีทีไรจะต้องแวะร้านอาหารป่าตลอดรสชาติเขาจะแซ่บจัดจ้านถูกใจนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยชอบกินเผ็ดแต่เสียดายวันนี้ไม่มีปลาแม่น้ำนะคะพี่ลูกชิ้นเป็นคนที่ชอบกินปลาแม่น้ำมากโดยเฉพาะบริเวณท้องปลาตั้งใจจะไปเที่ยวงานกระท้อนหวานจังหวัดลพบุรีจับ จี พี เอส ดูจากเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลคือไกลมากคงไม่ได้ไป